สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรกครับดาร์มสตัดท์พบกับแวร์เดอร์ เบรแมนโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีกว่า หลังล่าสุดเปิดลังเอาชนะโคโลน สองต่อหนึ่ง เรียกความมั่นใจได้อย่างดี ต่างจากดาร์มสตัดท์ที่ผลงานย่ำแย่สุดๆ มองแล้วเกมนี้เชียร์แวร์เดอร์ เบรแมนเจ๋งกว่าเยอะ คู่ที่สอง ไฟร์บวร์กพบกับเอาก์สบวร์กที่ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้จากเกมนอกบ้าน บวกกับไฟร์บวร์กชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง จาก สอง นัดทุกรายการ ทั้งสถิติที่พบกันยังชนะรวด ห้า เกมติด ฉะนั้นเกมนี้อยู่ต่อ ไฟร์บวร์ก ยิงชัวร์ คู่ที่สาม โบโลญญ่าพบกับ เอ็มโปลี โบโลญญ่ายังไม่แพ้และชนะจาก สาม เกมหลังท้ายลีก ทว่าเกมนี้ต้องเปิดบ้านพบกับเอ็มโปลีที่ยังไม่ชนะใครเลยจากเกมเยือนหลายนัด ฉะนั้นเกมนี้ เซียนบอลต่อแน่อยู่ โบโลญญ่าน่าลุ้น คู่ที่สี่อตาลันตา พบกับ ยูเวนตุสอตาลันตามีแนวรุกที่ยอดเยี่ยม ทั้งยังได้ลงฟาดแข่งในถิ่น บอกเลยว่าโคตรโหด บวกกับยูเวนตุสเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้ซัสซาโล สี่ต่อสอง มองแล้วเกมนี้อยู่ต่ออตาลันตา รับเต็ม คู่ที่ห้า แอตมาดริดพบกับคาดิซแอตมาดริด มีความมั่นใจที่ดีจากสถิติที่พบกันล่าสุด บวกกับฟอร์มเกมรุกในรังเหย้าที่ไม่ธรรมดา แถมเกมนี้คู่แข่งอย่างคาดิซ ผลงานนอกบ้านย่ำแย่อยู่แล้ว แน่นอนว่าเกมนี้อยู่ต่อแอตมาดริดกินเต็ม ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ